ภาพรีสอร์ท 100 ล้านของภรัณยูค่ะ เป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงในวงการบันเทิงบ้านเรา นั่นก็คือครอบครัวเขาเนี่ยได้ทำธุรกิจรีสอร์ทมูลค่าเกือบ 100 ล้านเลยนะคะ ซึ่งเป็นรีสอร์ทตกแต่งสวยงามอลังการอยู่เชียงใหม่ค่ะ เป็นรีสอร์ทที่น่าอยู่ขนาดไหนลองมาชมกันค่ะสำหรับเรื่องราวดาราหนุ่มคนนี้นั้นเจ้าตัวปัจจุบันอายุ 36 ปีค่ะ เป็นหนุ่มหล่อที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริมทำงานในวงการมาแล้วหลายปี มีผลงานให้ติดตามกันมากมาย ตัวเขาเคยทำงานในสังกัด RS ปัจจุบันอยู่ค่ายเพลง GMM Grammy ค่ะ ทำงานเป็นนักร้อง นักแสดง พิธีกร และยูทูบเบอร์ ตัวเขาเรียนจบจากสายอาชีพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะสำหรับเจ้าตัวเรียนจบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ มีผลงานละคร ซีรีส์ซิทคอม พิธีกร รายการต่างๆ รวมถึงมิวสิกวิดีโอ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ bad boy สุดๆ ค่ะ ตัวเขารักครอบครัวมากๆค่ะ ครอบครัวเขานั้นทำธุรกิจเป็นรีสอร์ทเวียงงามล้านนาวิลล่าอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่มีมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทค่ะ จะสวยหรูขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ